ในคลิปนี้นะครับเราจะไปเปิดห้องการ์ดเหลืองแล้วก็การ์ดแดงกันนะครับซึ่งห้องการ์ดเหลืองกับการ์ดแดงเนี่ยมันจะมีอยู่หลายแผนที่นะแต่ว่าผมเปิดที่ Arctic Base เนื่องจากว่าคนเล่นเยอะนะครับไปดูกันว่า rate drop จะเป็นยังไงอาจจะไม่เท่าการ์ดดำนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโชคดีก็อาจจะได้ของแดงก็ได้นะครับส่วนห้องการ์ดขาวกับการ์ดเขียวเนี่ยมันจะอยู่ในแผนที่ Frontline นะซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็เลยไม่ได้ไปเปิดให้ดู
ไม่มีใครมานะอันนี้น่าจะเป็นการ์ดเหลืองตลอดใช่ไหมสีมันจะเหลือง
เดี๋ยวไปดูกันว่าการ์ดเหลืองกับการ์ดแดงเนี่ยจะได้อะไรเหลืองหน่อยดูที่ประตูนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่า การ์ดไหนหายไปอ่ะการ์ดเหลืองหายไปแต่ว่าการ์ดเหลืองนี่ดูดิทุกคนเห็นปะมีกล่องสมบัติอันเดียวนะที่เหลือเป็นกล่องอาวุธสองแล้วก็กล่องเอกสารนะครับซึ่ง rate drop ก็จะสุ่มโอ้โหได้ของม่วงเกลือจัดครับบอกเลยอ้าวมีคนยิงบอสไปแล้ว โอ้แสดงว่าเขาน่าจะได้ของดีครับนี่ไงเขายังไม่เปิดการ์ดแดงเนี่ยครับประตูสีแดงก็คือการ์ดแดงนะ การ์ดแดงไม่แน่ใจว่า rate drop จะดีกว่าหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันอยู่ที่ดวงนะครับ นี่ ข้างในเห็นไหมทุกคนมีกล่องสมบัติสามกล่องซึ่งมันไม่ได้การันตีของแดงเหมือนการ์ดดำนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็มีให้ลุ้นเยอะกว่านะโอ้โห ของม่วงล้วนๆ เฮ้ยเอาจริงนี่ของชมพูแทบไม่ออกเลยนะทุกคน คือของม่วงมันถูกมากครับ ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้ของแดงโอ้โหของฟ้า ถ้าโชคไม่ดีแบบนี้ก็คือแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ว่าพวกการ์ดพวกนี้มันฟรีอยู่แล้วล่ะมัน drop ก็เอามาเปิดก็ได้นะ นะมาดูกันกล่องสุดท้ายได้อะไรไหม ชึบโอเคได้ของแดงหนึ่งอันนะครับโอ้โหเปิดสองห้องได้ของแดงอันนึงนะครับนี่อันนี้นะซึ่งทองคำกะอย่างอื่นผมได้มาละเดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะออกเท่าไหร่อย่างที่บอกไปทุกคนผมว่าไปเล่นโหมดไอ AirDrop ดีกว่า Survivor Drop อ่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่น โอ้โหเปิดกล่อง AirDrop ยังได้เยอะกว่าเลย ก็มาเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงสรุปก็คือเกลือนั่นเอง